สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันแล้วก็ค่ำคืนนี้ครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ หก นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่จำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ถ้าเกิดหวังจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัตินะครับก็จะเจอกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับถือว่าเป็นการกลับมาเตะ ยู ซี แอล ใน Spotify คัมนูเป็นครั้งแรกเลยนะนะตั้งแต่ที่พัก renovate ไปนานหลายปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมกันหน่อยนะการคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับแล้วก็บทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟิกนะรวมไปถึงเคราดมาตินที่เป็นตัวแทนของนักเตะเนี่ยขึ้น press con ในเมื่อวานที่ผ่านมาด้วยนะครับส่วนเรื่องของข่าวสารโอ้โหมีข่าวลือเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะเมื่อวานนี้ข่าวบอกว่าชูสกุนเด้ครับร้องขอฮันซี่ฟลิกนะว่าอยากจะไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็เรื่องโรนัลโดอาราโคที่บอกว่าโอ้ตอนนี้สภาพจิตใจแบบย่ำแย่มากๆอาจจะไม่ได้กลับมาเล่นให้กับบาร์ซ่าแล้วนะเป็นความจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์ครับขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอสักพันไลค์ได้ไหมยอดเริ่มกลับมาแล้วนะครับแต่ว่ายอดไลค์ยังน้อยอยู่นะฝากกดให้กันด้วยแล้วก็ใครไม่ได้กด sub ฝากกด sub นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับ Captain Wash and Garage ครับใครอยากใช้บริการเรื่องของรถยนต์ไปที่นี่ได้เลยครับอยู่ซอยสายไหมห้าสิบหกนะก็ล้างรถเคลือบสีติดฟิล์มเปลี่ยนสีรถนะครับ wrap รถนะติด เคลือบกราฟินเหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับโทรศัพท์ไปได้เลย ศูนย์ หก สี่ หก สาม ห้า สี่ ห้า สอง ห้า อย่าลืมบอกว่ามาจากผมด้วยนะครับแล้วก็ขอฝาก TrueVisions Now นี่ใครที่อยากจะรับชมฟุตบอลนะดูบอลสดครบทั้งลีกครับแล้วก็ถ้วยยุโรปชั้นนำยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ดูที่นี่นะครับยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลาลีกาบุนเดสซีเรียได้หมดเลยนะมากกว่า สองพัน แมตช์ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับก็สามารถสมัครได้ผ่าน TrueVisions Now ฟุตบอลนะก็เดือนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ใครอยากติดฟิล์มอาคารสำนักงานบ้านเรือนนะก็ติดต่อหา Smart Tech ได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ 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 สาม ศูนย์ สี่ สี่ ครับผม อ่ะครับเรื่องแรกของเราในวันนี้นะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรนัลด์อาราโค นะก็เรื่องสภาพจิตใจนะครับอย่างที่บอกว่ามันมีข่าวมาอยู่เรื่อยๆครับว่าอาราโคเนี่ยอาจจะ นะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยในการฟื้นฟูจิตใจนะตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในจุดที่แบบแย่มากๆแล้วก็บาร์ซ่าเองเนี่ยก็มีการมองวางแผนเผื่อเอาไว้ครับในกรณีที่อาราโคเนี่ยไม่ได้นะกลับมาลงสนามให้กับทีมอีกหมายความว่ายังไงคือตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมแล้วนะครับเหลือแค่ไม่กี่นัดตลาดก็จะเปิดถ้าเกิดอาราโค พิจารณาแล้วว่าตอนนี้จิตใจของเขาเนี่ยมันไม่แข็งแรงพอที่จะเล่นให้กับบาร์ซ่าท่ามกลางความกดดันนะที่มันถาโถมใส่ตัวเขาอย่างหนักในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็เอาพูดง่ายๆอาจจะยอมแพ้แล้วก็เลือกย้ายไปอยู่กับทีมอื่นนะครับที่ความกดดันน้อยหน่อยนะไม่ได้ต้องทนโดนกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักขนาดนี้เพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าทีมอย่างบาร์ซ่า คุณขยับตัวนิดหน่อยอ่ะคุณเล่นไม่ดีคุณเล่นแย่สักนิดนึงอ่ะนอกเหนือจากแฟนบอลที่จะไปถล่มคุณแล้วอ่ะสื่อสเปนตัวดีนี่แหละครับมันก็จะฉีกกระชากคุณออกเป็นชิ้นๆอาราโคก็โดนแบบนั้นมาหลายครั้งนะซึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่า ถ้ามองในมุมของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันผมเห็นใจอาราโคมากๆที่เขาเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะเพราะผมก็ไปอ่านความคิดเห็นหรือบทวิเคราะห์บอกว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของอาการแบบแพนิคแล้วก็เริ่มที่จะโทษตัวเอง อาจจะนำไปสู่โรคซึมเศร้าได้นะก็ ต้องส่งกำลังใจให้กับเขาในมุมของความเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่อะถ้าเรามาดูในบริบทของการเป็นนักฟุตบอล ถ้าเกิด คุณรู้สึกว่ารับไม่ไหว มันก็ไม่มีเหตุอันใดที่จะต้องฝืนนะครับก็ย้ายทีมออกไปเลย นะ ไปแบบเอาพักหัวสมองของตัวเองหน่อยผมไม่รู้นะว่า อาจจะเป็นแบบย้ายยืมตัวหรือ ย้ายแบบถาวรเลยนะไปเล่นกับทีมที่มันเบาลงหน่อยไม่ต้องเป็นแบบทีมระดับ ท็อปหัวบนที่คุณไม่สามารถผิดพลาดได้เลยไปเล่นแบบอย่างทีมรองต่อให้คุณเล่นพลาดคุณอาจจะโดนโค้ชตำหนิแต่คุณไม่ได้โดนสื่อคุณไม่ได้โดนแฟนบอลลุมด่าขนาดนี้ อาราโคอาจจะต้องเลือกไปเวนั้นเลยนะครับซึ่งกาเดนาโกเปครับสื่อของสเปนนะก็บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยเริ่มพิจารณาสำรวจความเป็นไปได้เกี่ยวกับกองหลังคนใหม่ครับในกรณีที่อาราโค กลับมาเล่นให้กับทีมไม่ได้อาจจะมีการเสริมเพิ่มในเดือนมกราคมนี้นะครับชื่อที่พัวพันกันอยู่เนี่ยก็จะเป็นชื่อคุ้นเคยหนึ่งในนั้นเนี่ยนะก็จะมีทางนิโก้ชลอตเตอร์เบคของโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็ สื่อบิลที่เป็นสื่อของฝั่งเยอรมนีเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าตัวของชลอตเตอร์เบคเนี่ยอยู่ในความสนใจของบาร์ซ่าจริงๆ อยู่ใน list รายชื่อที่บาร์ซ่าก็มองเอาไว้เล็งเอาไว้ แต่ว่า ไม่รู้ว่าถ้าเกิดจะเข้าไปอ่ะสมมตินะ อาราโคย้ายออกในเดือนมกราแล้วถ้าบาร์ซ่าติดต่อหาดอร์ทมุนด์บอกว่าขอซื้อเลยในมกราคมนี้ได้ไหม ยังไม่ชัวร์ว่าดอร์ทมุนด์จะยอมขายหรือเปล่า เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยปล่อยนักเตะกลางซีซั่นนะครับอาจจะต้องไปรอจนถึงช่วงซัมเมอร์ดอร์ทมุนด์เขาถึงจะยอม แล้วบาร์ซ่าจะรอไหมรอไหวหรือเปล่านะอันนี้คือในเคสที่อาราโคไม่กลับมา แต่ถ้าเกิดว่าอาราโคกลับมาได้ ในมุมผมนะ ผมก็ยังเชียร์ให้บาร์ซ่าเปลี่ยนกองหลังใหม่อยู่ดีซัมเมอร์ก็ต้องขายอาราโคออก แล้วหาเซนเตอร์คนใหม่เข้ามาทดแทน เพราะผมมองว่าตอนนี้อาราโคแบบเปราะบางอ่ะคือผมเป็นห่วงเขามากๆ กลัวว่าเขาโดนหนักเข้าหนักเข้าเนี่ย แล้วมันอาจจะทำให้เขากลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ ผมไม่อยากให้มันไปถึงจุดนั้นนะรีบแยกทางออกไปก่อนดีกว่านะครับ ไปพักหัวสมองก่อนนะ จากที่มันเคยโดนสิ่งเครียดๆมา คุณลองลดระดับความเครียดลง แล้วบาร์ซ่าก็ต้องไปมองหาคนใหม่ชาร์ลอตเตอร์เบคดูตอบโจทย์นะ เพราะว่าเป็นกองหลังยุคใหม่ครับ ball playing defender ออกบอลได้แล้วก็เป็นตัวถนัดเท้าซ้ายด้วยนะ ก็คือสิ่งที่บาร์ซ่าตามหาอยู่ในเวลานี้นะครับ เพราะว่าทางฮันซี่ฟลิกเนี่ยก็ต้องใช้เป็นเคราดมาตินขยับมาเล่นเป็นเซนเตอร์นะอ่ะเนี่ยก็คือทางฝากฝั่งของสื่อเยอรมันนะครับ บอกว่าบาร์ซ่าก็เล็งๆอยู่แต่ถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายครับ มีหลายทีมอยากได้เหมือนกันนะลิเวอร์พูลก็เคยมีข่าวด้วยนะกับชาร์ลอตเตอร์เบคบาเยิร์นมิวนิกก็จะเอาเหมือนกันนะครับเนี่ยก็คู่แข่งหลายทีมเลยทีเดียวนะก็ขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าจะโน้มน้าวใจนักเตะได้มากแค่ไหน อีกเรื่องหนึ่งยังคงอยู่กับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีการรายงานนะจากสื่อเฮเลนาคอนดิสเอโดครับคนนี้โดยปกติแล้วนะเธอก็ถือว่าเป็นนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือครับออกมาบอกว่าตัวของชูสกุนเด้ได้ร้องขอฮันซี่ฟลิกนะในช่วงที่อาราโคเนี่ยยังไม่กลับมาลงสนามว่าขอไปเล่นเป็นกองหลังตัวกลางหรือไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ไหมเพื่อทดแทนการขาดหายไปของอาราโคนะครับพอหลังจากนั้นไม่นานครับชูสกุนเด้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ด้วยตัวเขาเองเลยนะครับโพสต์ลงใน X นะเป็นตัวกิฟต์ครับ อ่าแล้วก็ลูกศร นะเข็ม ชี้มาที่ทางไลน์ครับก็คือโกหก นี่ไม่เป็นความจริงนะแล้วเขา repost retweet ข่าวนี้ด้วยโอ้โห ก็ถือว่า เสียนะคืออย่างที่ผมบอกเฮเลนาคอนดิสเนี่ยคนเนี้ยนักข่าวสาว นะ ปกติแล้วเนี่ยคือเธอก็มีความน่าเชื่อถือแต่ผมมองแบบนี้ ในมุมของการทำข่าวนะคือผมว่าข่าวนี้มันไม่ใช่ข่าวในแง่ลบ แต่แสดงให้เห็นว่ากุนเด้อยากจะช่วยทีมจริงๆตอนที่ทีมไม่มีเซนเตอร์ ให้พอต่อการใช้งานเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรครับบอสผมเล่นเซนเตอร์ได้เอาผมไปเล่นก็ได้นะเขาอาจจะแบบอาสา นะนักข่าวก็เอาเรื่องนี้มาเล่น เพื่อหวังว่าจะกลายเป็นคนไปชื่นชมกุนเด้ว่าเออเนี่ยเห็นไหมอยากช่วยทีม นะอยากแบบทดแทนเพื่อนแต่ว่ากุนเด้ก็เลือกออกมาปฏิเสธข่าวนี้ว่าไม่จริง นะครับเขาก็ยังมีความสุข happy กับการเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาอยู่ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับตลาดซื้อขายครับผมแปลกใจมากนะเป็นการรายงานจากเกาโชเมกาโต้ครับสื่ออิตาลีนะเพื่อนๆก็ยังต้องกรองสื่ออิตาลีเนี่ย เดาไม่ถูกว่าเจ้าไหนความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน นะครับบอกว่าบาร์เซโลนาครับได้มีการติดต่อกับเอเย่นของมอยส์คีน ศูนย์หน้า ของฟิออเรติน่าแล้วนะครับโดยหวังว่าอาจจะ พิจารณาดึงมาเป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โอ้โห คือถ้าเป็นมอยส์คีนในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเอ้ยผมว่าดูดีนะผลงานใช้ได้ยิงแบบระเบิดระเบ้อเลยแต่เป็นมอยส์คีนเวอร์ชั่นปีนี้เนี่ย ไม่ดีครับในลีกสิบสามนัดเนี่ยเพิ่งยิงไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ นะคือต่างกับเมื่อปีก่อนเนี่ยฟ้ากับเหวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือผลงานของฟิออในปีนี้ย่ำแย่ครับ อยู่โซนอันดับสุดท้ายของตารางในศึกเกาโชเซเรียอาครับ เพิ่งเก็บได้เพียงหกแต้มเท่านั้นหลังผ่านไปสิบห้านัดสิบสี่นัดในฤดูกาลนี้ โอกาสตกชั้นมีสูงมากๆครับดังนั้นเนี่ยทางมอยส์คีนเขาก็คงคิดแล้วแหละว่าโอ้โหถ้าทีมตกชั้นไปอยู่ เกาโชสองเนี่ยกูย้ายทีมดีกว่า นะครับก็เลยมีการให้เอเย่นเนี่ย พูดคุยกับหลายๆสโมสรเผื่อเอาไว้ นะสำหรับข่าวนี้ในมุมมองของผม มอยส์คีนยังไม่อยู่ในระดับที่ จะมาเพื่อเป็นตัวแทนของเลวานดอฟสกี้ได้ในวัย ยี่สิบห้า ปี อ่าคือสไตล์เขาอะเอาจริงๆก็เป็นกองหน้ารูปร่างดีนะหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรถนัดเท้าขวานะครับหน่วยก้านดีแหละแต่เรื่องของความมั่นใจความเชื่อมั่นอันนี้เป็นปัญหาของมอยส์คีนมานานแล้ว หลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่โหสมัยตอนอยู่ไหนอะอยู่เอเวอร์เอเวอร์ตันอยู่เปเชอะเขาก็เจอปัญหาเรื่องนี้มาตลอด นะดังนั้นเนี่ยมาอยู่กับบาร์ซ่ามึงโดนหนักแน่นอนมึงจะรอดหรือเปล่า นะคราวนี้ผมว่าก็แค่เอเย่นแบบสอบถาม ฝั่งบาร์ซ่าว่ายังอยากได้อยู่ไหมนะแต่ยังไม่ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องสเปคอะเอามาก็สำรองอยู่ดีเผลอๆ เฟรันตอเรสอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไป ใครจะไปรู้ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งมาจากสื่ออิตาลีอีกแล้วนะรายงานบอกว่าเอซีมิลานครับได้มีการเสนอคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูครับแลกกับเลวานดอฟสกี้ ในช่วงซัมเมอร์หน้า อย่างที่บอกว่าเลวานเนี่ย จะไม่ย้ายนะครับกลางซีซั่นมกราคมนี้เราตัดออกไปเลยเลวานจะยังอยู่กับทีมต่อไปแต่ว่าซัมเมอร์ไม่แน่ใครจะไปรู้แม้ว่ามีข่าวบอกเลวานอยากจะลดค่าเหนื่อยเพื่อให้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ นะครับแล้วก็มิลานเนี่ยเขาเป็นทีมที่เล็งและอยากจะได้มากๆนะซึ่ง ทั้งสองคนนี้เอ็นกุนกูกับเลวานมีเอเย่นคนเดียวกันคือปีนี่ซาฮาวี นะเขาก็มองแล้วแหละว่าเออน่าจะ พูดคุยกันง่าย นะบาร์ซ่าเอาไหมนะครับผมไป เปิด stat ดูเอ็นกุนกูฤดูกาลนี้กับมิลาน ในลีกนะยังยิงไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว มึงจะรอดเหรอ เอามานี่เนี่ยก็ต้องปรับตัวอีกนะให้เข้ากับ บรรยากาศให้เข้ากับจังหวะบอลให้เข้ากับระบบการเล่น มันมีความสุ่มเสี่ยงนะคือขอขายเลวานเอาเงินสักก้อนนะไม่ต้องแพงหรอกอะยี่สิบล้านยี่สิบห้าล้านเนี่ย เพื่อเอามาต่อยอดในการเซ็นกับกองหน้าคนอื่นที่เชื่อว่าเล่นได้แน่ๆดีกว่า อย่าไปเอาตัวที่เคยมีประวัตินะคือเอ็นกุนกูเขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะตอนก่อนจะย้ายไปเชลซีอ่ะเขาก็ยิงประตูอย่างต่อเนื่องแต่ปัญหาคือเขาบาดเจ็บบ่อย นี่แหละ คือสิ่งที่แฟนบอลทุกคนแบบ รู้สึกกังวลอ่ะเพื่อนๆคิดยังไงนะครับกับข่าวนี้ทั้งมอยส์คีนทั้งเอ็นกุนกู swap deal กับเลวานเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ อ่ะมาเข้าสู่เกมในค่ำคืนนี้ครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับบาร์เซโลนาจะเล่นที่คัมป์นู นะเจอกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนี่ นะยังจำได้ดีนะครับศึกยูโรปาลีกโอ้โหตอนนั้นเลกแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง เลกสองครึ่งแรกโดนนำ สองศูนย์ นะครับครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหไล่ตีตื้นมาได้นะแล้วก็สุดท้ายมาโดนแพ้อยู่ดี สามต่อสอง ตกรอบยูโรปาลีกโอ้โหทั้งๆที่บาร์ซ่าถูกวางให้เป็น ทีมเต็งนะแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยสุดท้ายผ่านเข้าไป เป็นแชมป์ ผ่านเข้าไปคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ด้วย โอ้โห เหลือเชื่อ นะครับอ่ะก็คืนนี้เตะในเวลาตีสามครับ มาร์คอังเดแทเซเกนนี่กลับมาลงทำการฝึกซ้อม กับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับ ไอ้ที่เราคิดคิดว่าจะกลับมาปีหน้าเดือนมกราเดือนกุมภาเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ กลับมาแล้วครับตอนนี้ เรียกได้ว่า ก็ต้องมารอดูว่า แทสเตเกนเนี่ยจะได้รับโอกาสจากฟิกหรือเปล่า นักข่าวก็เอาเรื่องนี้ไปถามนะครับว่าเนี่ยสเตเกนกลับมาแล้วจะมีผลอะไรกับโจนกาเซียไหม ฟิกบอกว่าสเตเกนจะได้รับไฟเขียวจากทีมแพทย์ในวันพรุ่งนี้ ผมรู้สึกยินดีที่เขากลับมา แต่โจนกาเซียจะยังคงทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของผมต่อไป ก็ตอบแบบเคลียร์ชัดครับ ไม่ต้องมาคาดเดาไม่ต้องมา ดามงดราม่าว่ากาเซียเล่นดีจะโดน drop หรือเปล่าจบเลยนะฟิกเขาก็เป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว นะครับ ก็ ใน ระยะยาวแล้วกันนะ คือถ้ามันไม่มีบอลโลกอ่ะผมจะเชียร์ให้สเตเกนอยู่กับทีมต่อ เพราะว่า ใครจะไปรู้อ่ะ ถ้าเกิดโจนกาเซียเจ็บหรืออยากจะ rotation อ่ะเชสนี่อาจจะไม่ไหว นะครับ ก็ส่งเป็นสเตเกนลงไปให้เป็นมือสองก็ได้ แต่ทีนี้พอมีบอลโลก ผมว่าสเตเกนต้องไปหาทีมที่ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ไม่อย่างนั้นนะเขามีสิทธิ์หลุดทีมชาติเยอรมนี ไม่ได้ไปอาจจะได้ไปแหละบอลโลกแต่อาจจะแบบหลุดไปเป็นมือสองไปเป็นมือสามอ่ะ นะถ้าเขาไม่ได้ลงสนาม ไม่มีเวลาในการลงเล่นให้กับตัวเอง ผมยังคงเชื่อว่าต่อให้กลับมาจากอาการบาดเจ็บเร็วกว่าที่คาดการไว้ แต่โอกาสย้ายก็มีสูงอยู่ดี ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่สเตเกนจะย้ายทีม นะครับ ทีนี้เรามาดูเคลาดมัลดินี่กันหน่อย <laughs> นะก็เป็นตัวแทนครับขึ้น press con เมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็โดนนักข่าวถามเกี่ยวกับฉายาเคราดมัลดินี่นะเขาก็ยืนยันบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยเรียกผมแบบนั้นจริงๆในห้องแต่งตัว นะ เรื่องของการเล่นเซนเตอร์โค้ชเนี่ยอยากให้ผมลองเล่นในช่วง pre-season เขาอยากจะปรับผมให้เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กแต่ด้วยสถานการณ์บางอย่างผมก็เลยไม่ได้เล่นในตำแหน่งนั้นแม้ว่าผมจะฝึกซ้อมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอยู่ก็ตาม ฟิกเนี่ยทำให้ผมรู้สึกมั่นใจในตัวเองเสมอ ผมก็รู้สึกสบายใจนะผมไม่มีทางเลือกอื่นผมจะเล่นที่ไหนก็ได้ตามแล้วแต่ผู้จัดการทีมเนี่ยเป็นคนตัดสินใจ นะครับ นักข่าวก็ถามว่าแล้วคุณมีใครเป็นแบบแบบอย่างของคุณไหมกับการเล่นเซนเตอร์แบ็ก มาตินบอกว่าเนื่องจากผมเนี่ยเป็นฟูลแบ็กมาก่อน ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจกองหลังตัวกลางคนไหนเป็นพิเศษแต่ทุกคนเนี่ยนะผมก็ยกย่องทุกคนนะในห้องแต่งตัวคูบาซี่กาเซียอาราโคแล้วก็คริสเซนเซน ตลอดนะตอนนี้เกมรับของเราอ่ะดีขึ้นด้วยวิธีการเล่นของเราเราต้องมีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาทีเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะกลับมาโดนคู่แข่งยิงประตูอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถามว่าดีขึ้นไหมก็ ดีขึ้นนิดนึงเออเกมกับเบติสมึงยังโดนสามลูกอยู่เลย นะแล้วก็เรื่องของอินิโกมาติเนสนะครับนักข่าวก็ถามเนี่ย คุณ คุณมีได้สอบถามหรือได้ปรึกษาอะไรกับมาติเนสหรือเปล่าเกี่ยวกับการเล่นเป็นเซนเตอร์กองหลังเท้าซ้ายนะครับมาตินบอกว่า อินิโก้เนี่ย มีปีที่ยอดเยี่ยมมากๆกับบาร์ซ่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาเป็นผู้นำที่ดีสุดๆผมเนี่ยศึกษา การเล่นของเขาผ่านวิดีโออ่าเพื่อวิเคราะห์แล้วก็นำมาพัฒนาตัวเองเออนะดูคลิปของมาติเนส นะเพื่อเอามาใช้งานกับตัวเอง นะครับ อ่ะ มาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยนะผมเอามาจากเว็บไซต์ SofaScore นะครับเพราะว่าดูจาก WhoScored แล้วแม่งอย่างมั่วเลย ผู้รักษาประตูครับโจนกาเซียคู่เซนเตอร์คู่เดิมครับเคราดมาตินนะจับคู่กับเปาคูบาซี่แบ็คขวาชูสกุนเดแล้วก็แบ็คซ้ายนะครับเป็นอเลฮันโดเบลเดคู่มิดฟิลด์จริงๆแฟรงกี้เดยองกลับมาแล้วนะครับได้ไฟเขียวจากทีมแพทย์เรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่าฟิกเนี่ยจะให้ลงเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่านะถ้ายังไม่เนี่ยก็จะเป็นเอริกกาเซียนะจับคู่กับทางเปรดี้แนวรุกครับฝั่งซ้ายเฟรันตอเรสนะฝั่งขวาลามินยามาลกลางรุกราฟินยาแล้วก็หน้าเป้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ นะครับ หรืออาจจะใช้เป็นแรดฟอร์ดอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูไอเดียของฟิก ฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตเป็นยังไงบ้างโอ้จริงๆยังมีหลายตัวที่อยู่ในชุดที่ชนะบาร์ซ่าตอนนั้นนะยังจำได้อยู่ไอ้เนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ย คานาฟ นะเบอร์เจ็ดยังอยู่ นะแต่ว่าที่เหลือก็มีการเปลี่ยนแปลงไประดับหนึ่ง นะศูนย์หน้าเป็นบาโฮย่านะครับมีมาริโอเกอร์เซ่เล่นอยู่นี่ด้วยนะแนวรับนะครับมีคริสเซนเซน ชัยใบนะครับดาฮูดบราวน์นะแนวรับคอลลินส์คอช เตเตนะแล้วก็ผู้รักษาประตูเซเทเลอร์นะครับ อ่ะ ให้ผมฟันธงไหม ผมว่าเป็นการเล่นในคัมนูอ่ะมันน่าจะได้รับพลังใจเหมือนเกมกับบิลเบาอ่ะ เสียงชงเสียงเจียวันนี้นะครับน่าจะเข้ามาเต็มความจุ ผมให้บาร์ซ่าชนะ สองศูนย์ นะเพื่อนๆคิดยังไงกับผลสกอร์นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะนี่คือข่าวสารทั้งหมดในวันนี้ฝากด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะก็คือสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเจ้าไหนสนใจนะครับก็ติดต่อ inbox เข้ามาหาผมได้เลยนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ